งบประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทผ่านแล้ว นักลงทุนเตรียมเฮ สิบสี่ หุ้นดาวเด่นที่จะได้ดีแน่นอน หุ้น สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที ใครบอกว่าการเมืองไทยล่าช้าเสียอารมณ์ ครั้งนี้มาเร็วกว่าที่คิด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสออกมาเปิดเผยรายชื่อหุ้น สิบสี่ ตัวที่พร้อมจะปังหนักเมื่อพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มูลค่าสูงถึง สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์มากที่สุด คำตอบคือมีสองกลุ่มหลักที่ควรจับตา กลุ่มแรก หุ้นที่ได้ดีจากการใช้จ่ายของภาครัฐได้แก่ SCC SCCC STECON CK และ TASCO ซึ่งกลุ่มนี้จะรับอานิสงส์โดยตรงจากโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานและโครงการรัฐบาลต่างๆที่จะเดินหน้าอย่างเต็มสูบ กลุ่มที่สอง หุ้นที่ได้ประโยชน์จากกำลังซื้อของภาคครัวเรือนประกอบด้วย CPF TU CPALL HMPRO CBG MTE SAWAD TIDLOR และ BAM กลุ่มนี้จะได้รับผลดีเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวประชาชนมีเงินใช้จ่ายเพิ่มขึ้น งบประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ตัวเลขที่ใหญ่พอจะเปลี่ยนเกม การที่พระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้รับการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนั้น ถือเป็นข่าวดีที่จะทำให้ความวิตกกังวลเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้าหายวับไปในทันทีสำหรับนักลงทุนที่เคยเจ็บปวดจากปัญหานี้ในอดีตคงจำได้ดีว่าเมื่อไหร่ที่งบประมาณล่าช้าหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างและธนาคารพาณิชย์มักจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่คราวนี้จะแตกต่างเพราะเงินก้อนใหญ่นี้จะสามารถถูกเบิกจ่ายได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้รัฐบาลสามารถดำเนินนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ตามเป้าหมายที่วางไว้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม ข้อมูลย้อนหลังชี้ให้เห็นว่าในช่วงที่เกิดการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้ามักจะส่งผลให้การเติบโตของ จี ดี พี ถูกกดดันขณะที่การลงทุนของภาครัฐจะติดลบลงไปราวลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังอุตสาหกรรมก่อสร้างและสถาบันการเงินเนื่องจากโครงการต่างๆอาจต้องชะลอตัวทำให้การเบิกจ่ายเงินทุนกลายเป็นเรื่องยากขึ้น ความกังวลเรื่องคณะรัฐมนตรีใหม่จริงจังแค่ไหน ถึงแม้จะมีเสียงกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงชุดคณะรัฐมนตรีหลังจากมีสมาชิกหนึ่งรายถูกตีกลับเนื่องจากไม่ผ่านคุณสมบัติแต่เอเชียพลัสมองว่านี่เป็นเพียงการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้นก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าอีกครั้งและคาดว่าพระบรมราชโองการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีจะใช้เวลาเพียง สามถึงห้า วันเท่านั้น คำถามที่น่าคิดท่านคิดว่าหุ้นกลุ่มไหนจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่งบประมาณได้รับการอนุมัติและความเสี่ยงจากการเบิกจ่ายล่าช้าลดลงอย่างมากและมีเงินทุนพร้อมใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาลคุณคิดว่ากลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายภาครัฐหรือกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการบริโภคภาคครัวเรือนจะโดดเด่นกว่ากัน บางคนอาจโต้แย้งว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างอาจมีความเสี่ยงสูงกว่าเพราะขึ้นอยู่กับการดำเนินโครงการของรัฐในขณะที่หุ้นกลุ่มอุปโภคบริโภคอาจมีความมั่นคงกว่าแต่ผลตอบแทนอาจไม่สูงเท่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่และท่านคิดว่าควรเลือกลงทุนในกลุ่มไหนในช่วงนี้แสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันได้เลย